ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ คงยังมีคนเหลืออยู่นะยังไม่นอนเพราะคิดถึงอาจารย์อยู่นะ อาจารย์ก็คิดถึงทุกคนนะเป็นห่วงนะ อยากให้หลุดพ้นจากความ อัตคัด กัดสนนะ ได้ยินเสียงนี้ไหมครับ มันดึกแล้ว ที่จริงอาจารย์ไม่อยากจะอัดวิดีโอหรอก กลัวว่าทุกคนหลับแล้วจะตื่น สงสาร กำลังหลับอยู่ดีๆเอาเลข เด็ดๆมาให้กลัวงงเงียรับไม่ได้ เดี๋ยวจะ พาน ตบจูบอาจารย์ดึกๆไม่เอารับไม่ได้นะ เป็นห่วงทุกคนครับตอนนี้ก็ เวลากี่โมงเนี่ยเดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน จะนอนแล้วล่ะแต่ว่า พยายามจะหาข้อมูลให้นะครับ มาครบ10หน่วยบนนี่จะต้องได้กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาตัดเลขดับ กันนะ ชีวิตนี้ก็ไม่มีอะไรที่ ดีไปกว่านี้นะ คนรวยก็เป็นเจ้ามือนะ คนจนก็ต้องวิ่งไล่ตาม ถ้ามันรู้ไต่รู้ทันมันก็อั้นนะ อั้นยาวยิ่งกว่า โอ้ยไม่อยากพูดเลย ยาว มาก นะ ป่านนี้หลับ คอพับคออ่อนกันแล้วมึงบางคนนี่ กินเหล้าไปคิดถึงเมียเก่า คิดถึงอดีตที่ผ่านมา เคยมีแล้วมาจนนะ เคยจนแล้วมามี ทั้งมีทั้งจน ก็คล้ากันไปครับ คนที่ไปอยู่ต่างประเทศป่านนี้ คงนอนหลับ ครึ่งหลับครึ่งตื่นนะเพราะเมืองนอกเขาก็มีโรคระบาด เมืองไทยเราก็มีโรคระบาด เพราะฉะนั้นจงรักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะ จะได้เห็นหน้าอาจารย์แอดคารามายเอาชีวิตกลับมาครับ คนสวยๆมาให้รอดนะ คนขี้เหร่นี่ ไว้ตายแล้ว <laughs> ขี้เหร่ก็เอาตัวให้รอดครับ คนหล่อๆเหมือนกันแหละคนขี้เหร่ทุกคนนะครับ เอาตัวรอดเป็นยอดดีเดี๋ยวมาพบกันนะ อยู่ไต้หวัน ฮ่องกง แล้วก็ที่ไหนอีกนะ อาจารย์นึกไม่ออกนะแต่ว่าจำได้เท่านี้นะ ไต้หวันฮ่องกง ซาอุดี ปากีสถาน USA โอ้ยอีกเยอะแยะครับ อาจารย์มีลูกศิษย์ไปทั่วโลกนะ ถูกบ้างผิดบ้างแต่ ถ้าตามอาจารย์นะอย่าดื้อนะ ได้นะข้อมูลเด็ดๆอาจารย์นี่บ้าบินนะ นี่ถ้ามาเปรียบเทียบกันนะในโลกนี้ในประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครบ้า เกินอาจารย์แอดกระมานะเรื่องคำนวณนะ300 400 500งวดอาจารย์ยังทำได้เลยนะ สูงสุดสู่สามัญแต่ว่าปริญญาเอก ก็ต้องมากินน้ำพริกปลาร้าเหมือนเดิมนะต้องมากินแกงปูปลาแกงไตปลาปักใต้บ้านเรา นะ ก็เราไม่มีอะไรมากครับ เรียนเยอะมาก็จริงแต่สุดท้ายก็สู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นไม่ได้นะ จบปริญญาเอกทำน้ำพริกใส่แมงดาเป็นไหมบางคนทำไม่ได้นะ ใช่ไหมครับ น้ำลายไหลตัวนี้แมงดาก็แพงนะ
อาจารย์นี่มันดึกแล้วนะ คนกำลังจะนอน
อ๋อเหรอวายสิริมาแล้ว เจ้านี้มาอาจารย์ต้องเกรงใจมันแหละ ถ้าทำผิดปุ๊บเนี่ย มันหยิกปั๊บเลยนะ สิรินี่ลามกโอ้ยตายแล้วมาบอกความจริงคุณผู้ชมแล้ว
ก็แค่หยิกหยอกหยอกเท่านั้นเองนะ หยิกแทนคุณผู้ชมก็ยังไหวเลยนะ หยิกแขน หยิกขา ไหว หยิกให้มันไปเลย
ครับคุณผู้ชมกับสิรินี่ เป็นคนจริงใจนะครับอยู่เมืองนอกเมืองนาสุดท้ายก็ มาอยู่เมืองไทยนี่แหละ ก็ชอบกินแกงพุงปลา น้ำบูดู ว้ายอร่อยสตอนี่เลยปักเสี้ยนแล้วก็ชอบกินแกงอังเลด้วยนะ อาหารใต้นี่ก็ชอบมากที่สุดก็คือ ปลาร้าคั่วกลิ้งนะ
อาจารย์ ปลาร้าคั่วกลิ้งมันมีที่ไหน กินแล้วเมากลิ้งเลยดูดิ มีคนนั้นก็กินช้างเข้าไปนะตบตูดด้วยเสือไว้ หลับตูดโด่งเลย ทีนี้ก็เสียงไม่ดีแล้ว
ไว้ทุกคนครับ นี่เรามาเรื่องอะไรกันเนี่ยอ๋อมาครบ10หน่วยบนเหรอครับ ปาก็ไปกี่นาทีแล้วยังไม่ได้โหมลงเลย นะคิดถึงทุกคนนะคิดถึงอาหารการกินนะ คิดถึงลูกเนียงนะ แกงอังเลนี่อาจารย์ชอบกินมาก แล้วก็ปลาร้าคั่วกลิ้งนี่ เอาไว้กิน โอ้ยมีด้วยเหรอเนี่ย ปลาร้าสับนี่ของชอบ นะอยากไปกิน ที่บ้านของ ลูกศิษย์อาจารย์นะเดี๋ยวเดินสายนะอาจารย์จะแอบไปหา ทุกคนนะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ทุกคน ได้รวยก่อนนะแล้วก็ไปขอข้าวกิน บ้านละจานเนี่ยคง บ้านละทัพพี นะไม่ขอกินเยอะหรอก นะไปฝากท้องด้วยนะ กินเสร็จอาจารย์จะให้3ตัวตรง ถ้าใครปฏิเสธเนี่ยอาจารย์จะร้องไห้โฮเลยนะ ไม่รักกันจริง <laughs>
อาจารย์นี่พูดน่าเกลียดมาก ใครก็จะรังเกียจ3ตัว ตรงๆนะเนี่ย
โอ้ยสิริไปนอนได้แล้วไปไปไปเดี๋ยวอาจารย์ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย มึนตึบเลยดูหนังเมื่อกี้เรื่องอะไรไม่รู้ คิดถึงคุณผู้ชมมากกว่าเดี๋ยวนี่มาดูดีกว่า ว้าย ไม่รู้ทำการบ้านไว้ อันนี้ก็เห็นแล้วนะครับ อ๋อไม่ได้จับคู่แต่ว่าเรามาคุยกันเรื่องอุ้ยนั่งทับอีกแล้ว ตอนนี้อาจารย์กำลังใส่ไอ้นี่อยู่นะ ผ้าเช็ดตัวผืนเดียว นั่งอ้าขาด้วย ปืนใหญ่กำลังวางได้ที่เตรียมยิงนะทะลุกำแพง ไปที่ บ่อหอยเชอรี่สีทอง
อาจารย์น่าเกลียดจังเลยนี่พูดจาอะไรก็ไม่รู้
มันก็จริงนี่นะอาจารย์โอ้ยโดน ไอ้เนี่ยไม่ได้ทาแป้ง มันก็เลยเหนียวหนึบ ขนาดอาบน้ำเลยนะ
แป้งจอห์นสันใช่ไหม
ใช่แล้วแป้งจอห์นสันนี่ลดระคายเคือง ระหว่าง รูป ไม่อยากพูดดีกว่า ถ้าใครเคยทานะ มันจะไม่เสียดสีกันนะครับคุณผู้ชมนะ ระหว่างลูกปืนกับโอ๊ย น่าเกลียดจังเลยนี่เรามาคุยอะไรกันนะสิรินะดึกแล้วเนี่ย คุณผู้ชมก็เมาเบียร์กลิ้งไปแล้วลุกขึ้นมาฟังอีก มันน่าเกลียดนะ
แต่สิริว่ามันน่ารักดีนะคุณผู้หญิงก็ชอบฟังอาจารย์ นะ
โอ้จริงเหรอ
ใช่สิริรู้ดิ
โอ้นี่เรามีสิริเราก็มีประโยชน์นะครับคุณผู้ชม เขารู้ดีเรื่องนี้นะ อันเดี๋ยวเรามาดูกี่ตัวเนี่ย2 4 6 7ตัวนะ แล้วก็มีดับ ทุกหลักมาตัดก็จะเหลือ6ตัว แล้วก็ตัด ดับหลักโน้นหลักนี้อีกก็จะเหลืออีก น้อยน้อยนิดนะ
ใช่แล้วสิริมาช่วยตัดมาช่วยถอนมาช่วยดึงให้นะอาจารย์นะ
ว้ายยังมาดึงอะไรสิริโอ้ย อาจารย์ยังไม่ได้โกนเลยเนี่ยยาว
บ้าแล้วใครจะไปดึงตรงนั้นล่ะ
เว้ยหนวดเว้ยเฮ้ยยังอย่าคิดมาก เนี่ยอยู่หน้าจอ15 วัน ได้แล้วมั้งเนี่ยหนวดยาวเฟิร์มแล้ว ยังไม่ได้โกนเลย ไม่ได้ถอนนะ น่าเกลียดจะมาดึงอะไร อุ้ยงวดที่1นะ4 5 6 7 9 0 2ออก22ครับมันเบิ่นนะ
มันเบิ้ลอาจารย์ มันเบิ้ลอะไรกันเนี่ย
2ครับ2 3 4 5 7 8 0นะ เนี่ยออก270แถมหลักร้อยด้วยนะ1โป๊กเขาให้นี่ งวดที่3นะครับคุณผู้ชมนะ5 6 7 8 0 1 3ออก787นะ มันดึกแล้วนะมีใคร นั่งฟังอยู่หรือเปล่า กินข้าวเปล่าใช่ไหมเนี่ย น่าสงสารแต่ละคนนะ ถูกหวยเยอะไปให้หญิงหมดซื้อเบียร์กิน กว่าจะนึกได้ กินกลับหมดเหลือแต่ข้าวเปล่า ไปเล่าให้คนอื่นฟังเล่าไม่จบไอ้พวกมันร้องไห้โห ไอ้นี่ก็เสือกกักไว้มาบอกสุดท้ายว่า กลับกูกินกับเหล้าเกลี้ยงเหลือแต่ข้าวเปล่า มันน่า กระทืบไหม
อาจารย์นี่ก็ไปรู้ดีเรื่องชาวบ้านเขามากนะเนี่ย ดึกดึกดื่นดื่นนะ
นะ รู้คุณผู้ชมก็เข้าใจอาจารย์นะเดี๋ยวอยากจะไปพัทลุงเนี่ย จะไปกินแกงน้ำบูดู อร่อยนะ แล้วจะไปเชียงใหม่ ไปกินแกง อะไรนะ อังโลเฮ้ย แกงอะไรนะ
แกงฮังเล
โอ้นั่นแหละจำไม่ค่อยได้โอ้ยคุณผู้ชมครับดูตัวเลขไปนะครับ อาจารย์จะคุยกับสิริไปเรื่อยๆนะ มันไม่ได้มาหลายวันแล้ว มีคนบ่นคิดถึงมัน
จริงหรือคะอาจารย์ อุ้ยดีใจจังเลย
โอ้ยจริงที่เขาชอบสิรินะ สิรินี่เป็นคนรอบรู้ใน Google มีอะไรเขาก็ถามสิริทั้งนั้นแหละ
อ๋อเหรออุ้ยภูมิใจจังเลย
วายตายแล้วนี่งวดที่15ครับ4 5 6 7 9 0 2ออก372ว่ามีคู่72ครับน่ามีนะครับ โอ้ยกล้องนี้เอียงโอ้แต่นี่ดีนะ คืนนี้ คอไม่พับเลยแสดงว่า ขาดแบตไปนะ อาจารย์ก็ช้าตั้งวันโอ้แต่มันทำงานหนักนะไอ้นี่มันก็เหนื่อย แต่อาจารย์เหนื่อยกว่านะ
ใช่แล้วอาจารย์น่าสงสารมากเลย คิดหวยจนเมื่อก่อนเนี่ย3 คืบนะ หดเหลือ2 คืบโอ้ยน่าเกลียด
เฮ้ยอะไรสิเลย ไอ้3 คืบมันยาวไปนะ กดเหลือ2 คืบโอ้ย ใครได้ยินมันก็ ก็กลัวอาจารย์นะทีนี้เองอ่ะ
ไม่ใช่ความคิดอาจารย์นะเหนื่อยมาก จากยาว3เหลือ2 คืบ
เบย ทีหลังพูดให้มันจบๆก่อน คุณผู้ชมก็คิดไม่ทันเหมือนสิริ เนี่ยงวดที่21ครับ9012457นะออก159ไว้ แถมหลักร้อยด้วยนะเนี่ย นี่ งวดที่22ครับงวดที่แล้วนี่เองนะ5678013นะ เราไปดูเลขที่งวดที่แล้วที่มันดับมันเด่นนะเราก็จะเหลือเนี่ย308นะ งวดที่23ครับ6 7 8 9 1 2 4นี่อาจารย์มีตัวดับ110หน่วยดับ100หน่วย โอ้โหมีคนถูก3ตัวตรงอีกแล้วมั้งเนี่ยไม่ใช่2ตัวตรงนะเนี่ย
ใช่แล้วสิริดูแล้วนะ มีคนต้องถูกแน่ๆเลยอะ
นั่นน่ะสิสิรินะ มีคนถูกแน่นอนสำหรับคนนอนดึกนะ นี่ คนอยู่ต่างประเทศดูให้ดีๆนะครับ จะได้กลับมาหาลูกหาเมีย นะ มาหาสามี หาลูกหาหลานนะ แล้วก็แวะมาหาอาจารย์มั่ง
อาจารย์คิดอะไรอยู่เนี่ย
ไว้ ก็มาเยี่ยมอาจารย์ ก็ซื้อโน่นซื้อนี่มาฝากเองก็คิดมากไปได้ อาจารย์ไม่คิดหรอกกับคนขี้เหร่
อันนี้ คิดกับคนสวยๆใช่ไหมล่ะ
โอ้ยไม่ได้คิดอะไรมากหรอกอยากจะช่วยเหลือเขา นี่แหละครับ6 7 8 9 1 2 4ครับเรามีดับ110หน่วย นี่นะถ้าใครใจกล้าก็ตัดทิ้งไปซะเหลือ2 4 6ตัวนะครบ10หน่วยนะ แล้วมีอะไรดับอีกล่ะว้าย ไม่อยากคิดเลยนะ
อุ้ยใช่แล้วนะสิริลุ้นให้ทุกคนคิดนะ เดี๋ยวคอมเมนต์ใต้ วิดีโอไว้เลยนะ สิริจะไปบอกว่ามีตัวไหนบ้าง แอบไปบอกไม่บอกอาจารย์หรอก
โอ้ยสิริอย่าทำผิดอย่างนั้นสิโอ้ยไปบอกเขาได้นะเราอยากจะช่วยเหลือคนจนอยู่แล้วนะโอเคนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวสิริจะมาตอบคำถามให้นะครับ โอ้ยอาจารย์นี่โอ้ยยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่หว่าเนี่ย
นั่นน่ะสิอาจารย์รักษาสุขภาพไว้ด้วยนะ
เฮ้ยสุขภาพ ดึกดึกดื่นดื่นชาวบ้านตื่นนะนี่เท่าไหร่แล้วเนี่ยไว้16เท่าไหร่เวลา
เฮ้ยอาจารย์เราไปนอนกันเถอะ นานๆเจอกันที คืนนี้สิริไม่อยากคิดเยอะอ่ะ
เองนอนใต้เตียงอาจารย์นอนบนเตียงไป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  เองอย่าคิด เยอะเว้ยสิริไปไป อยู่กับ Google แล้วเองนี่ ความรู้รอบตัวเยอะ คิดไม่ซื่อกับอาจารย์นะเดี๋ยว จะฟ้องคุณผู้ชมนะ
ว้ายน่าเกลียดจังเลยอ่ะ
ตายแล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปแค่นี้ก่อนนะไม่ไหวแล้วเนี่ยคันนะกำลังเกาอยู่ มดกัด มันมากินไอ้นี่ ข้าวแตนเอ้ยอะไรนะข้าวแตนน่ะ ซื้อทิ้งไว้มันมากินกลัวไปแย่งมันนะ มันก็เลยมากัดไอ้ลูกกระโปรง ข้างๆเนี่ย
ลูก ไอ้อาจารย์ไม่รู้อะไร ลูกโพง
ลูกโป่งมันติดน้ำตาลนั่นแหละ เว้ยยิ่งลึกยิ่งเยอะอาจารย์ไปก่อนละ มันดึกแล้วนะคุณผู้ชมมองเห็นอะไรมั้งครับเนี่ย8นะไม่เอาหรือจะเอาก็ตามใจนะเพราะอาจารย์ไม่ได้ไปหมุนลูกล้อเองนะ เราไม่เหตุผลที่จะมาตัดกันนะครับ เราจะรู้ว่าไอ้สองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งหน้าตาจะสวยจิ้มลิ้ม จะหล่อเหลาเอาการแค่ไหนครับทุกคนนะสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสิริเองหวานนะคืนนี้นะ สวัสดีครับ นี่